ด้าน International Trading Firms เนี่ยและประเทศไทยมีแต้มต่ออะไรบ้าง เรามีความเหมาะสมหรือไม่เนี่ยทุกอย่างนั้นนะเป็นสินค้าที่ดีและเป็นที่ยอมรับกันในเวทีโลกทั้งนั้น ก็จะช่วยทำให้การค้าของคุณเนี่ยสามารถทำการทดลองทำการตลาดได้นะฮะสามารถจะพบลูกค้าพบศักยภาพลูกค้านะและได้รับการช่วยเหลือจากองค์กรทั้งรัฐและเอกชน จากการที่เราคุยกันคราวที่แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็คงจะต้องมาภาคสองนะ เราต้องคงต้องมาต่อกันนะว่าเอ้ย ถ้าสมมติเกิดธุรกิจที่ทำทางด้าน International Trading Firms เนี่ยมันมีความเหมาะสมอย่างไรนะและประเทศไทยมีแต้มต่ออะไรบ้าง ที่เราสามารถจะมาพิจารณาดูได้ว่าเราควรจะเดินหน้าในโครงการนี้ต่อไปอย่างไร ก่อนอื่นเนี่ยนะฮะเวลาที่เราจะประเมินว่าเรามีความเหมาะสมหรือไม่เนี่ยนะครับจุดสำคัญที่สุดเราต้องประเมินก่อนนะเรื่องแรกที่เราต้องดูคือว่าเราต้องดูกันว่าเราประเทศไทยเนี่ยมีความมีความหลากหลายในเรื่องของสินค้ามากพอหรือไม่นะนอกจากนั้นเองก็คือว่าในสินค้าที่เรามีความหลากหลายอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นสินค้าที่น่าสนใจเป็นสินค้าที่คนต้องการนะฮะแล้วก็ มีการพัฒนาสินค้าตลอดเวลาหรือไม่ ที่ผ่านมาตลอดเนี่ยนะฮะปรากฏว่าในปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศที่มี เอส เอ็ม อี ที่เราทำธุรกิจจริงจังเนี่ยนะฮะไม่น้อยกว่า ห้า ล้านรายนะครับซึ่ง เอส เอ็ม อี เหล่านี้เนี่ยจะอยู่ใน supply chain ของสินค้าเกือบทุกอย่างในโลกนี้นะครับ จะเห็นได้ตอนที่ประเทศไทยมีปัญหาน้ำท่วมใหญ่นะฮะก็ปรากฏว่าจะมี จะเกิดปัญหากับผู้ผลิตสินค้าทั้งหลายเกือบทุกประเภทนะฮะในโลกนี้ทันทีนะเพราะเนื่องจากว่าประเทศไทยนั้นอยู่ใน supply chain นะครับซึ่งไอ้กรณีอย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นการแสดงเห็นภาพชัดเจนนะครับว่าเรามีความพร้อมอยู่ในระดับหนึ่งทีเดียว นอกจากนั้นเนี่ยเรามี เอส เอ็ม อี นะฮะที่เป็นบริษัทที่มีมาตรฐานที่ดีขึ้นและสูงขึ้นเนี่ยนะฮะ ไม่ต่ำกว่า ห้าแสน รายนะดังนั้น เอส เอ็ม อี เหล่านี้เนี่ยมีความพร้อมในการที่จะเติบโตต่อไปและสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดนะในการพัฒนาสินค้าได้มากนะ ไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะครับเราประเทศไทยก็ยังคงมียกตัวอย่างเช่นเรามี โอท็อป เรามีผู้ผลิตสินค้ารายย่อยๆที่ผลิตสินค้าจากการใช้งานฝีมือเนี่ยนะครับอีกเป็นจำนวนมากนะฮะในปัจจุบันเนี่ยเรามีอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่า แปดหมื่นเจ็ดพัน กลุ่ม นะฮะของของผู้ประกอบการ โอท็อป ในประเทศไทยนะซึ่งทุกคนเนี่ยนะฮะก็จะมีสินค้าเด่นของตัวเอง มีการประเมินผลมีการพัฒนาศักยภาพอยู่ทุกปีนะครับนอกจากนั้นเองในทุกสองปีเราก็จะมีการประกวดนะครับเพื่อให้ให้ดูว่ามีการพัฒนาการต่อยอดกันมากน้อยเพียงใดนะซึ่งถ้าเมื่อเกิดเราเอาทั้งหมดนะฮะมามองภาพรวมแล้วเนี่ยประเทศไทยเรามีโอกาสมากเพราะเรามีสินค้าอยู่เยอะนะนอกจากนั้นเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกรณีของอาหาร ไม่ว่าจะเป็นกรณีของผลไม้นะฮะทุกอย่างนั้นนะเป็นสินค้าที่ดีและเป็นที่ยอมรับกันในเวทีโลกทั้งนั้นนะฮะแต่เพียงว่าเราจะทำการต่อยอดสินค้านั้นได้อย่างไรนะอันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง อันที่สองนะครับ ประเทศไหนจะทำได้ เราต้องต้องรู้ก่อนนะครับว่าประเทศเหล่านั้นเนี่ยมีจุดขายและเป็นที่รับทราบในสังคมโลกมากน้อยเพียงใดนะครับ ซึ่งการที่มีจุดขายที่ดีและสามารถจะนำเสนอจุดขายของตัวเองได้นั้นนะประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่สักประสบความสำเร็จประเทศหนึ่งทีเดียว นะ ดูได้จากการที่ประเทศไทยเนี่ยจากการที่เป็นประเทศอยู่ในแถบในในแถบ เอเชียใต้นะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะครับปรากฏว่าได้เป็นที่นิยมในแง่ของการท่องเที่ยวนะฮะติดอันดับหนึ่งของโลกต่อเนื่องมาหลายปีมาก นะซึ่งอันนี้มันต้องมีเหตุผลข้างในอยู่ว่าทำไมนะครับไม่ใช่แค่นั้นนะครับเรายังเป็นประเทศที่มีอาหารที่ดีนะทุกคนมาก็ชื่นชมในเรื่องอาหารนำพามาซึ่งการที่ประเทศไทยนั้นเป็นศูนย์กลางในเรื่องของ healthcare management ที่ดีนะครับแล้วก็มี healthcare service ที่มีมาตรฐานสูงมากในระดับโลก ดังนั้นนี่คือจุดขายทั้งนั้นนะครับและจุดขายเหล่านี้เนี่ยเราสามารถจะไปร้อยเรียงทำให้เกิดประโยชน์และทำให้เกิด benefit ของตัวเองได้อย่างไรนะซึ่งในขณะนี้เนี่ยก็คือว่าเรามีความหลากหลายสินค้าอยู่แล้วแต่ขณะเดียวกันเรายังมี จุดขายซึ่งอาจจะนำเสนอออกมาในรูปแบบต่างๆอีกมากมายนะครับ จากการจากในกรณีนั้นเนี่ยอันที่สามที่เราต้องคิดต่อคือว่า แล้วจริงๆแล้วทีมงานของคนที่จะทำหน้าที่การตลาดที่เป็นระดับ international ซึ่งมันไม่เหมือนกันกับการตลาดในท้องถิ่นแน่ๆอยู่แล้วนะครับเราจะทำได้แค่ไหนเราทำได้มากน้อยเพียงใดนะต้องเรียนก่อนนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มี คนไทยเนี่ยที่ทำการศึกษาโดยเฉพาะยิ่งศึกษาเรื่องเกี่ยวข้องกับการค้าเนี่ยในปริมาณที่สูงมาก นอกจากนั้นเนี่ยนะครับที่ผ่านมาโดยนิสัยของคนไทยเองเป็นคนชอบค้าขายนะครับ ดังนั้นเวลาที่ประเทศไทยทำธุรกิจค้าขายได้แล้วเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ค้าขายแต่ในประเทศนะจะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยมีคนค้าขายผ่านระบบอีคอมเมิร์ซจำนวนมากนะครับและประสบความสำเร็จ แต่จุดเด่นและจุดดีของประเทศไทยที่มีอยู่ในปัจจุบันนี่คือว่าการที่กระทรวงพาณิชย์ของประเทศไทยเองเนี่ยเรามีสำนักงานการค้าต่างประเทศนะฮะประจำอยู่ในเมืองต่างๆทั่วโลกนะครับซึ่งเป็นเมืองใหญ่เมืองเมืองการค้าสำคัญของโลก ไม่ต่ำกว่าห้าสิบไม่ต่ำกว่าห้าสิบเจ็ดแห่งทั่วโลก ซึ่งสคตเหล่านี้เนี่ยจะเปิดสำนักงานให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี สามารถจะใช้บริการได้เหมือน Office Away from Home ที่สามารถจะใช้ในการติดต่อในการสื่อสารแล้วก็นำเสนอสินค้าให้กับลูกค้าได้เช่นกันนะ นอกจากนั้นเองเนี่ยครับเวลาที่เราดูแล้วแสดงว่าตอนนี้เราไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของการ communicate การทำการตลาดและทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถจะมาติดต่อที่ใดที่หนึ่งได้ไม่ยากนะครับ นอกจากนั้นเราต้องคิดต่ออีกนะครับว่าเฮ้ย จากจุดเหล่านี้แล้วเนี่ยมันมีเรื่องไหนอีกนะที่สำคัญเรื่องต่อไปที่สำคัญคือการขนส่งครับ การขนส่งนะฮะ ซึ่งในการขนส่งในประเทศไทยแล้วเนี่ยปรากฏว่าเอ่อทราบหรือไม่ว่า เอ่อปัจจุบันเนี่ยนะครับการขนส่งหลักๆของโลกนะฮะ และก็ทำการค้าการขนส่งผ่านระบบทางเรือเนี่ยนะครับ หลักๆของโลกจะอยู่ในแถบเอเชียส่วนใหญ่นะครับซึ่งในแถบเอเชียเนี่ยนะฮะอันนี้นอกนอกเหนือจากประเทศจีนแล้วเนี่ยทราบหรือไม่ว่าท่าเรือแหลมฉบังประเทศไทยเนี่ยนะครับ ขณะนี้เนี่ยนะฮะได้ขยายไปมากและจนกระทั่งใหญ่โตขนาดที่สามารถที่จะบรรทุกสินค้า สามารถจะโหลดสินค้าได้ถึงสิบแปดล้านตู้ต่อปีนะครับซึ่งในระดับสิบแปดล้านตู้ต่อปีเนี่ยทำให้ท่าเรือแหลมฉบังประเทศไทยเนี่ย ขึ้นอันดับมาอยู่อันดับที่เก้าของโลกนะดังนั้นจากการที่ประเทศไทยเรามี port ที่ทันสมัยและเป็น port ที่ดีที่สุด อันดับเก้าของโลกเนี่ยนะครับมันแสดงศักยภาพให้เห็นแล้วก็สามารถจะทำให้เราสามารถจะขนส่งสินค้าได้สะดวก และจากการที่เรามีอยู่ใกล้ๆกันกับศูนย์กลางการขนส่งสองจุดคือสิงคโปร์และฮ่องกงนะครับทั้งสองจุดนี้นะครับก็จะมีเรือสินค้าที่เป็นระดับ continent to continent เนี่ยนะครับ มาพักจำนวนมากนะครับดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะมีทางเลือกที่จะส่งสินค้าไปที่ใดก็ได้ในโลกในราคาที่เหมาะสมและและไม่แพง เหตุผลอะไรเพราะเนื่องจากว่าทั้งสิงคโปร์และฮ่องกงนั้นต้องการจะให้ประเทศไทยนั้นทำงานร่วมกับเขาอยู่ตลอดเวลานะครับ ดังนั้นในปัจจุบันคุณสามารถจะหาค่า freight โดยการที่ส่งสินค้าจะไปที่ไหนก็ได้ในโลกเนี่ย โดยการที่ใช้ศูนย์กลางนะการขนส่งใน step ที่หนึ่งโหลดรอบแรกนะไปโหลดไว้ที่สิงคโปร์หรือฮ่องกงโดยที่ไม่คิดค่า freight เลยนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้เองจะช่วยทำให้การขนส่งสินค้าเราสะดวกและคล่องตัวมากขึ้นนะครับและมีความหลากหลายมาก เอ่อนอกจากนั้น การขนส่งมีแล้วนะฮะการขนส่งเราคงจะไม่ได้มองเฉพาะการส่งทางด้าน sea freight แต่การขนส่งจะต้องมีด้าน air freight ด้วยในเวลาเดียวกัน ก็คงจะทราบดีอยู่แล้วนะครับว่า กรุงเทพเองนะฮะแล้วก็ท่าเอ่อท่าอากาศยานสำคัญในประเทศไทยเนี่ย ปัจจุบันก็ถือว่าเป็นฮับสำคัญของโลกเหมือนกันทางด้านการขนส่งทางอากาศ ก็แปลว่าประเทศไทยนั้นจุดเด่นมีเด่นทั้งทางด้านขนส่งทางเรือและทางอากาศในเวลาเดียวกันนะครับ การขนส่งทางอากาศจำเป็นอย่างมากนะสำหรับสินค้าที่มีระยะเวลาสั้นและต้องส่งด้วยความรวดเร็วนะฮะซึ่งปัจจุบัน เอ่อ flight บินนะฮะที่สามารถจะขนส่งสินค้าได้เนี่ยมีปริมาณมากนะในสถานการณ์ปกติเนี่ยเราสามารถจะจองได้ตลอดเวลาแล้วก็สามารถจะไปได้ทุกแห่งในโลกนี้นะครับ ดังนั้นทำให้ค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการทั้งหมดทางด้านโลจิสติกเนี่ย จากประเทศไทยไปที่ใดในโลกเนี่ยค่อนข้างมีราคาที่เหมาะสมและสามารถจะแข่งขันได้เมื่อเทียบกับประเทศอื่นที่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่เป็นศูนย์กลางเช่นเรานะครับ โอเค นอกจากนั้นนะครับ ที่เราจะต้องให้ความสำคัญเพิ่มเติมอีกก็คือว่า เวลาที่จะเราจะทำการค้าและจะเป็นศูนย์กลางในการค้าได้นะครับ จุดสำคัญที่สุดก็คือค่าเงิน นะครับ ประเทศไทยนะฮะเป็นประเทศที่มีค่าเงินที่มีมีเสถียรภาพสูงมากนะและก็เป็นประเทศที่มี reserve สูงมากนะครับ ติดอันดับ เก้า ของโลกนะครับซึ่ง เเงินบาทเนี่ย มันจะช่วยทำให้อัตราแลกเปลี่ยนนั้นไม่สวิงสวายมากเกินไปนะครับซึ่งการค้าโดยเฉพาะยิ่งการการค้าระดับ international เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ การที่ค่าเงินไม่ไม่ไม่เปลี่ยนแปลงมากนะและนั้นโอกาสที่จะเกิด currency loss ก็จะน้อยลงนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้เองผมก็ก็คิดว่าอันนี้คือประโยชน์สำคัญแล้วก็เป็นเป็นสิ่งที่เราคงต้องพิจารณา นอกจากนั้นเองเนี่ยคือว่าในแง่ของ เอ่อเรื่องอีกอันหนึ่งที่เราคิดว่าสำคัญและสำคัญมากนะฮะซึ่งเป็นเรื่องสุดท้าย ก็คือการสนับสนุนจากภาครัฐนะครับ ปัจจุบันรัฐบาลประเทศไทยเองเนี่ยอย่างที่อย่างที่คุยไปให้ฟังแล้วในในรอบที่แล้วนะครับว่าประเทศไทยจะต้องเป็นประเทศที่เป็น trading nation ให้ได้ในอนาคตนะครับดังนั้นในปัจจุบันเนี่ยนะรัฐบาลเองก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้นะครับแล้วก็มีแนวทางในการที่จะสนับสนุนโดยการให้องค์กรของรัฐและเอกชนช่วยกันนะไม่ว่าจะเป็น สภาอุตสาหกรรมหอการค้าไทยหรือแม้แต่สำนักงาน สนับสนุนวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะก็จะเป็นทุกองค์กรที่สนับสนุนและช่วยเหลือให้ เอส เอ็ม อี มีความแข็งแกร่งด้วยงบประมาณที่มีนะครับแล้วก็จะมีการสนับสนุนให้มากขึ้นเป็นลำดับนะครับดังนั้นไม่ว่าเราก็จะมีโครงการหลากหลายมากนะครับ ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐนะซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยก็จะช่วยทำให้การค้าของคุณเนี่ยสามารถทำการทดลองทำการตลาดได้นะฮะสามารถจะพบลูกค้าพบศักยภาพลูกค้านะและได้รับการช่วยเหลือจากองค์กรทั้งรัฐและเอกชน ดังนั้นเนี่ย แนวทางเหล่านี้นะฮะเราคงต้องกลับมาพิจารณาว่า เราจะใช้ประโยชน์จากโอกาสของความ ของความได้เปรียบของประเทศไทยอย่างไรเพื่อให้คุณสามารถจะเป็นหนึ่งในผู้ประสบความสำเร็จของประเทศไทยสู่ตลาดโลกครับ